ที่เรามีก็ลงไปเลย ลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากส่วนที่เป็นฉากก่อน ฉากหลังนี่ก็จะเป็นหญ้าสีเขียว อันนี้เป็นไม้ดอกที่ร้านนะฮะ ช่วงนี้ฝนตกแดดออก อากาศสดชื่นไม้ดอกบานสะพรั่ง ตอนนี้ก็ลงสีนะฮะ จากต้นมงต้นไม้นะฮะ มันเป็นระดับหน้าหลังนะฮะ เทคนิคเมื่อสักครู่นี้คือใช้สีขาวมาเกลี่ยเลยนะครับ อันนี้เป็นทำสีแบบใบไม้ละเนี่ย โดยการดูเทียบกับต้นไม้ สีมันจะเข้มกว่าพื้นหญ้า แต่ก็จะลงแบบโปร่งๆให้เหมือนแบบแสงมันก็ทะลุออกมาได้ แซมสีเหลืองนิดๆในใบไม้นะฮะ มันก็มีใบไม้เหลืองๆหน่อย แล้วก็จุดๆๆเข้าไป แล้วก็ดูอีกครับ เทียบอีก โอเค ตรงโคนต้นไม้มันจะสว่างกว่า ตรงปลาย ปลายมันจะเข้มๆกว่า แล้วก็ค่อยใช้สีเข้มๆเนี่ยไปลงตรงปลายนะฮะ พอลงเสร็จแล้วแทนที่เราจะใช้สีดำเราใช้สีคู่ตรงข้ามนะครับ อันนี้จะเป็นสีเหมือนน้ำเงินเข้มๆ แต่มันก็จะทำให้เอานี่กินมะม่วงกวน ต่อด้วยทำท้องฟ้านะฮะ วันนี้ฟ้ามันจะสลัวสลัวหน่อย มีน้ำพุ โอเค ฟ้าแล้วได้แล้ว ตอนนี้มาทำพื้นให้มันมีจุดๆนะฮะ มันมีใบมงใบไม้นะฮะ เขียวๆ แล้วก็มาลงตัวละคร ตัวกระรอก อันนี้สีส้ม อันนี้ก็เกินจริงนะ จริงๆกระรอกมันก็ไม่ได้ส้มอะไรขนาดนี้ อันนี้ให้มันแบบเหมือนมันเด่นปุ้งออกมา ส่วนตัวละครนี่ก็สีแดง แดงอย่างกับเต่าทอง อันนี้เป็นนะฮะ ร้าน upstairs นะฮะ ของเพื่อนนะฮะ มากินได้นะฮะ ร้านหรูดูดี กบสีเขียวนะฮะ อันนี้สีชมพู ตรงนี้เราก็เอามาระบายที่หูแมวด้วย แล้วก็ตามตัวแมวต่อ ใช้สีเทาๆ ค่อยๆไล่ไปนะฮะ ที่ตัวแมวให้มันเข้มๆนะ ก็เรียบร้อย ไม่มีแดดนะฮะวันนี้ สบายๆ แต่งลายให้แมวให้มันเข้มนิดนึงนะฮะ แล้วก็เอียงกระดานนิดนึง <laughs> เกลี่ยกระรอกแล้วก็มาเติมตาแมว เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ